วัสดีค่ะ พบกับจูนนะคะ กับเพจองศาที่หายไปค่ะ วันนี้นะคะจูนจะมาพูดถึง สิบ วิธีตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่า สิบ ข้อของการตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแรกนะคะ ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เหมือนกับอะไรรู้ไหมเหมือนกับอยู่ดีๆเราก็ไปปีนต้นไม้อะโดยที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบปีนปีนไปถึงแล้วมันเจออะไร คือปีนไปถึงสุดยอดของของต้นไม้แล้วแบบปีนผิดต้นอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ไม่โอเคใช่ไหมอ่า คุณรู้ไหมว่าชีวิตเรานะแบบไปเที่ยวอะวางแผนอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ปะแต่ว่าชีวิตจริงๆเราไม่วางแผนทำไมคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยุ่งยากใช่ปะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร เราจะได้แบบทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็กำหนดในการไปถึงตรงนั้นเนาะ คือตรงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะ ลองนั่งกับตัวเองสักชั่วโมงนะ อยากจะบอกว่าตอนที่เรานั่งกับตัวเองแรกๆนี่เราจะรู้สึกกลัวนะคะ ในบางครั้งอะเพราะว่าบางคนน่ะคือไม่กล้าอยู่กับตัวเองเงียบๆเลยนะ จะแบบเหมือนกับต้องมีทีวีตลอด มีอะไรตลอดแบบมีทีวีอยู่เป็นเพื่อนมีวิทยุอยู่เป็นเพื่อนแต่อันนี้ไม่เอานะ เราอะอาจจะเปิดเพลงที่มันเป็นแบบเพลงคลาสสิกหรืออะไรที่มันเป็นดนตรีคลออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้เรานั่งอยู่กับตัวเองเงียบๆแล้วก็คิดทบทวนกับตัวเองนะคะ หรือว่าตอนที่เราแบบ อยู่เฉยๆอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะคิดทบทวนได้เนาะก็คิดไปเลยนะคะว่าสมมุติว่าวันนี้มันเป็นวันที่เขาบอกว่าให้เริ่มต้นจากจุดจบใช่ปะเออคิดไปเลยว่าเนี่ยสมมติวันนี้เราแบบเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเออเราอยากให้คนรุ่นหลังนะคะพูดถึงเราเป็นยังไงใช่ไหมอันนี้ก็คือ ให้เราคิดเลยนะคะแล้วก็หาคำตอบที่โดนใจนะคะแล้วก็วางแผนตามนั้นนะคะก็คือหาภาพใหญ่ก่อนแล้วเราค่อยมาเช็คค่ะว่าแต่ละวันที่เราทำเนี่ยมันตรงกับเป้าหมายหรือเปล่า ข้อที่สองนะคะเราจะต้องโฟกัสสิ่งสำคัญของเราจริงๆนะคะแล้วก็ตัดสิ่งรบกวนทุกอย่างนะในชีวิตออกให้หมดเลยเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะโฟกัสได้ยังไงก็คือให้เราเขียนเขียน Dream List นะคะห้าร้อยข้อค่ะ โอ้ยเยอะไหมคะ อ่ะร้อยข้อก่อนเนาะอ่ะซึ่งร้อยข้อหลายคนก็ยังบอกว่าเยอะอยู่เลยนะคะแต่อยากจะบอกว่าตรงนี้เราต้องใช้เวลากับเขานะแบบตั้งใจจริงๆเลยว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะเขียน Dream List ฉันจะเขียนความฝันของฉันออกมานะคะแล้วก็นั่งนะคะมีกระดาษมีปากกานะคะนั่งเขียนออกมาเลยให้มันครบจริงๆค่อยๆคิดซึ่งสิบ ยี่สิบข้อแรกนะคะมันก็จะเป็นแบบพวก รูปธรรมอะบ้านรถกระเป๋าอะไรเงี้ยที่เราอยากจะได้ใช่ไหมคะแต่หลังจากเนี้ยมันก็คือจะหาความฝันของเราจริงๆออกมาเนาะโดยที่การหาความฝันของเราตรงนี้นะคะจูนแนะนำว่าเราจะต้องคิดแบบตัดทุกอย่างออกไปเลยว่ามันไม่ใช่แบบเอ้ยความฝันอย่างนี้ฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันไม่มีเงินไม่ใช่แบบนั้นนะคะให้เราเขียนออกมาก่อนเนาะว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยอะเราอะอยากจะเป็นยังไงในชีวิตกันแน่เนาะให้เราอะค่ะ เอ่อเขียนทุกอย่างเนี่ยนะคะออกมาตามเป้าหมายตามความฝันของเราให้มัน เป็นความฝันนะเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตเรานะคะไม่ใช่ความกลัวนะคะเพราะว่าตอนแรกๆนะอยากจะบอกว่า เราจะออกจากคอมฟอร์ทโซนใช่ไหมคือเรากลัวอยู่แล้วค่ะเรากลัวทุกคนนะคะแต่ว่าตรงนี้เราก็แบบ ลองทำดูก่อนเนาะเราอย่าเพิ่งตัดสินว่าแบบเอ้ยนี่ฉันจะทำได้หรือทำไม่ได้มันเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยให้ดำเนินชีวิตตามความฝันของเรานะคะอ่าแล้วเราตรงนี้เนี่ยเราจะต้องโฟกัสหกอย่างด้วยนะอืมหกอย่างมันมีอะไรบ้างเนาะก็คือเรื่องการงานนะคะเรื่องร่างกายกับสุขภาพนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพของอารมณ์เนาะแล้วก็เรื่องการเงินครอบครัวแล้วก็จิตวิญญาณค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำครบทั้งหกข้อมันดีมากๆอยู่แล้วนะแต่ว่าบางคนก็แบบเราอาจจะเป็นเน้นได้ว่าเออ ตรงนี้เราอยากทำมากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตรงอื่นก็อย่าไปตัดเขาทิ้งนะคะแล้วก็ อย่างที่ตูนบอกไปในหัวข้อนะว่าเราต้องโฟกัสสิ่งสำคัญนะแล้วเราก็ต้องตัดสิ่งรบกวนออกให้หมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักศิลปะของการตัดด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องรู้นะว่าอะไรที่มันไม่ใช่เป้าหมายของเราค่ะตัดมันออกไปให้หมดในชีวิตเลยเรื่องบางเรื่องนะเราไม่จำเป็นต้องรู้ค่ะอ่าอย่างเช่นตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาแบบเราจะไถมือถือใช่ปะไม่อะเราจะต้องแบบมาคิดก่อนว่าเราจะเอาอะไรดีๆใส่สมองใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยเราอ่านเป้าหมายของเราใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับเราอาบน้ำให้สมองค่ะเหมือนตื่นมาเราก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดใช่ไหมคะอ่าไม่ใช่แบบอะไรก็แบบอ่านข่าวลบอ่านข่าวขยะเข้ามาในสมองแบบเนี้ยมันจะเหมือนกำหนดชีวิตวันนั้นของเราเลยนะมันจะทำให้อารมณ์เราอะเปลี่ยนแปลงไปได้จริงๆเนาะทุกอย่างอะค่ะเราเป็นคนเลือกแล้วก็เป็นคน control หมดเลยนะคะอาจจะตื่นมาด้วยการนั่งสมาธินะคะเอ่ออ่านเป้าหมายของเรานะคะอ่านความฝันของเรานะคะ ออกกำลังกายให้แบบร่างกายมัน flow เนาะอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวนะคะค่อยๆคิดถึงแบบว่าเออความฝันเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลือกเสพสิ่งที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะอันไหนเหมือนเราไปตลาดอะเออมันจะมีทั้งของกินมีทั้งผักผลไม้แล้วก็มีขยะใช่ไหมคะมีน้ำนองมีแบบกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย เออเราจะโฟกัสอะไรใช่ไหมคะเราก็ต้องโฟกัสแต่ของอร่อยและสวยงามใช่ไหมคะอันอื่นที่มันไม่โอเคเราทิ้งไปเลยเราไม่ต้องเสพเราเลือกได้ว่าเราจะไปเสพเขา หรือเราจะไม่เอาใช่ไหมคะ อันนี้เราเลือกได้หมดเลยทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ ข้อที่สามนะคะ เราจะต้องทำงานสำคัญนะคะ แต่ว่าไม่เร่งด่วนก่อน ก็คือการที่เราแบ่งงานนะคะ เป็น A B C D ใช่ไหม งาน A คืออะไรคะ เร่งด่วน โอ้โห แบบรีบมากนะคะ สำคัญด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราลืมจ่ายค่าไฟแล้วเขาจะมาตัดไฟแล้วนะคะ อันนี้เร่งด่วนแล้วก็สำคัญมากด้วยเนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราทำงาน B ไปแล้วนะคะ งาน B ก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนใช่ไหม คือเราทำเตรียมเอาไว้หมดแล้วอะ อันนี้คิดง่ายๆเลยนะ เหมือนกับตอนที่เราเรียนหนังสืออะค่ะ เออ ถ้าสมมติเรามาอ่านหนังสือสอบ สองวันสุดท้ายเป็นไงคะ เพื่อนชวนไปเที่ยว ครอบครัวชวนไปทะเลอะไรแบบนี้เราจะทำไม่ได้ใช่ไหม อ่า เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้อ่านไว้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอ่านวันละสองชั่วโมง วันละสองชั่วโมง คือเราทำงาน B เอาไว้แล้วใช่ไหมคะ ก็คืองานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนใช่ไหม เราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว สองวันก่อนสอบนะคะ เราเนี่ยจะมีเวลานะคะ คนที่จัดเวลานะคะ ทำงาน B อย่างสม่ำเสมอนะ จะเป็นคนที่แบบดูว่างๆเนาะ มีโอกาสเข้ามาเนี่ยเราจะรับได้เสมอเลยนะคะ อันนี้แบบ อันนี้จริงๆเลยนะ มันขึ้นอยู่กับการจัดลำดับความสำคัญของเราเนาะ อันนี้เราก็ต้องเขียนออกมาอีก เรามาดู Dream List ของเรานะว่า อันไหนสำคัญ หนึ่งถึงสิบ อันไหนทำแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเราได้นะคะ ให้เราทำอันนั้นก่อนเนาะ แล้วก็ ส่วนงาน C ก็คือ เอ่อ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนคืออะไร ก็คืออย่างเช่นแบบท่อน้ำแตกที่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> คือมันไม่สำคัญใช่ไหม เอ้ย คือ คือ เออ คือมันยังไม่ได้สำคัญตอนแบบณเวลานั้น แต่ว่ามันเร่งด่วนมากๆ มันต้องแก้ไขเลยใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็งานดีคือไม่เร่งด่วนด้วย แล้วก็ไม่สำคัญด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบต้องไปกินกาแฟอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบ อันนี้มันแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ว่า เออ บางคนอาจจะแบบต้องกินอะไรเงี้ย แล้วแต่นะคะ ก็ จัดลำดับความสำคัญนะคะ เน้นทำงาน B เยอะๆเนาะ อ่า แบบ อย่างเช่นสุขภาพสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ เราไม่เอาอาหารขยะเข้าร่างกาย เราโฟกัสทีละมื้อนะคะ มันก็จะแบบทีละมื้ออย่างออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ไม่ใช่รอให้เราป่วยแล้วเราค่อยมาออกทั้งวันทั้งคืน มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมคะ หรือว่าพวกงานระยะยาวอย่างเช่น ตอนนั้นที่ซูพูดถึงสามงานที่ต้องโฟกัสนะคะ คืองานที่ active ธรรมดา ที่ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันใช่ไหม แล้วมันต้องมาทำงาน passive ด้วยเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นงาน B เหมือนกันเนาะ ที่เราจะต้องแบบ สร้างงานระยะยาวเอาไว้นะคะ ตรงนี้ เราจะต้อง list ออกมาค่ะ หนึ่งถึงสิบ อะไรสำคัญไม่สำคัญนะคะ แล้วก็ทำตามลำดับความสำคัญตรงนั้นนะ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะต้องโฟกัสถูกจุด แล้วก็ไม่ได้ยุ่งตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ แบ่งเวลาให้กับเรื่องหกเรื่องในชีวิตนะคะ ก็คือมีเรื่องอะไรบ้าง การงานค่ะ เรานะคะไปทำงานแล้วนะ วันนี้เราอุทิศตนให้กับงานใช่ไหมคะ เราต้องทำงานให้ดีที่สุดในเวลางานจริงๆนะคะ ส่วนที่ไม่ใช่เวลางานนะคะ เราก็ต้องมาโฟกัสเรื่องที่เหลือนะคะ ก็อย่างเช่นร่างกายเนาะ ร่างกายก็คือเหมือนทำงานดีอะค่ะ เรากินอาหารเลือกกินอาหารให้มันเหมาะสมกับสุขภาพของเรานะคะ อ่า แล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหม นั่งสมาธิสุขภาพใจสุขภาพจิตใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่ามองข้ามตอนที่เราสร้างตัวนะทุกคน คือแบบตอนสร้างตัวบางทีเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอดนอนนิดหน่อย เรากินอาหารขยะนิดหน่อย แต่ว่าทุกอย่างมันคือสะสมนะคะ กินนอนไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่อ่ะ เราจะต้องทำสุขภาพของเรานะ ให้มัน top form ตลอดเวลาค่ะ เราก็จะมี energy เยอะเลยนะคะ แล้วก็สมองใสด้วยเนาะ เพราะว่าอันนี้จริงเลยนะ แบบคือมีช่วงหนึ่งตูนโหมงานหนักจนกระทั่งแบบปวดหลังเรื้อรังเลยนะคะ แล้วแบบคือคือนั่งไม่ได้อะค่ะ ต้องยืนกับนอนเท่านั้นเนาะ อันนี้มัน มันเป็นนอกจากสุขภาพจิตเสียแล้วอะค่ะ มันยังทำให้แบบ คือ activity กิจกรรมประจำวันของเราคือมันเสียไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้เรื่องสุขภาพสำคัญมากๆจริงๆเนาะ อ่า เราจะต้องทำให้มัน perfect เนาะ เพราะว่า เรานะมีความฝันมากมายจริงไหมคะ แต่สุขภาพไม่เอื้ออำนวยอะ เออ มันจะแบบใช้ชีวิตตามความฝันได้ยังไงใช่ไหม ต่อไปค่ะ เรื่องคุณภาพของอารมณ์นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันอะ คนเรานะคะมีอารมณ์นะคะ อยู่ในช่วงอยากทำไม่อยากทำก็มีอยู่ไออารมณ์ที่แบบพีคสุดๆเลยอะ เราจะต้องรักษา state ของอารมณ์พีคสุดไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปเรื่องของการเงินนะ อันนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราแบบการเงินมีปัญหาเนาะ วันทั้งวันเราก็คิดแต่เรื่องเงินจริงไหมคะ เราไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยอะ ตรงนี้เราก็ต้องแบบ มาแบบตั้งใจทำเนาะ ตั้งใจที่จะแบบอย่างที่จูนบอกอะ งานสามงานที่เราต้องโฟกัสอะ Active Income นะคะ Passive Income แล้วก็งานที่แบบทำให้เราเปลี่ยนวิถีชีวิตได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของครอบครัวนะคะ ไม่มีความสำเร็จใดนะคะ ที่อยู่นอกบ้านเนี่ย แล้วมาชดเชยความสำเร็จของครอบครัวได้เนาะ อันนี้นะตั้งเป้าเป็นเป้าหมายแรกเลยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะว่าเอ้ยเราสร้างสัมพันธ์ความสำเร็จในบ้านคู่สามีภรรยาครอบครัวอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เออ อันนี้เนี่ย มันแบบ มันจะเป็นอะไรที่แบบเกินที่เราเห็นด้วยตาไปแล้วนะคะ อ่า เราอะกำลังเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล อันนี้ไม่ใช่ศาสนานะ คือตรงนี้คนสำเร็จทุกคนจะรู้จักนะคะ ว่าแบบเออเราจะมีแบบพลังดึงดูดใช่ไหมคะ ดึงดูดคลื่นเดียวกันเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องอยู่ใน state ที่แบบคิดบวกนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็แบบ top form ตลอดเวลาเนาะ เราพัฒนาทั้ง หก ด้านนี้นะคะ และข้อที่ห้านะคะอ่าเราหาเทคนิคที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดเลย ตรงนี้นะก็คืออย่างที่บอกเริ่มจากภาพใหญ่นะคะ ก็คือภาพความฝันใช่ไหมเอ่ย เราก็ทำ to do list นะคะ ว่าเออจัดลำดับความสำคัญยังไงอะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องมาดูด้วยว่าโฟกัส หก อย่างที่ข้อตะกี้พูดไปหรือเปล่าเนาะ แล้วอันไหนแบบ อันไหนที่เราจะต้องโฟกัสก่อน หนึ่งในหกคืออะไรใช่ไหมอ่า เราก็โฟกัสตรงนั้น แต่ว่า สมมุติเราโฟกัสข้อหนึ่งไปแล้วเนี่ย อีกห้าข้อก็อย่าลืมนะคะ อืม แล้วก็เรื่อง to do list นะคะ เราจะแบบดีมากๆเลยคือเรา plan ก่อนนอนนะ อันนี้นะเขียนออกมาในกระดาษเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราวนในหัวนอนไม่หลับนะคะ เออ มันจะแบบ คือมันคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบถ้าเราเขียนออกมามันความจริงมันมีนิดเดียวเนาะ เพราะสมองเราอ่ะมันจะมองเป็นแบบ แถวหน้ากระดานนะคะ มันจะไม่ได้มองแถวตอนลึกเนาะ พอเราทำตรงหน้ากระดานเสร็จแล้วมันถึงจะเห็นข้างหลังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเขียนออกมาเลยนะคะ แล้วก็ ให้แบบตอนเรานอนอ่ะจิตใต้สำนึกมันก็จะจัดระเบียบไปเลยว่าเราจะต้องทำอะไรใช่ไหมแล้วบางทีเราแบบตื่นเช้าขึ้นมาเรายุ่งอะค่ะ เรายุ่งแบบอุ้ยเดี๋ยวฉันต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยเราแพลนให้เรียบร้อยเลยนะตั้งแต่ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ โฟกัสนะคะ สิ่งที่ต้องทำวันนั้นค่ะข้อที่หกนะคะ ชั่วโมงก่อนนอนตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะทบทวนเนาะว่าเออวันนี้เราทำอะไรไปแล้วมัน work นะคะ เราพัฒนาตัวเองวันละหนึ่งองศาตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วแบบเออเราทำอันนี้ไปแล้วเราอยากจะเติมตรงไหนลบตรงไหนอะไรเงี้ย อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อมั่นอะไรเงี้ยนะคะ อ่าตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเราทำอะไรที่ไม่สำเร็จในวันนี้สำคัญมากๆเลยนะ สมมติทำแล้วเรารู้สึกไม่สำเร็จใช่ไหมคะ ให้เราอย่าทุบตีตัวเองนะ อย่าแบบเฮ้ยทำไมฉันถึงทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นประเด็นตรงนั้นเลย ประเด็นคือว่าวันนี้เราทำแล้วอะค่ะ มันได้เรียนรู้อะไรบ้าง เออ นี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรานะ เป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยค่ะ เราบอกอะไรกับเขาเนาะ เขาจะแบบ ใช่เลย ตรงนั้นเลย yes เจ้านายใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราจะต้องบอกกับหุ่นยนต์ของเรานะคะ แบบแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่เราอยากจะได้ เรื่องที่เราโฟกัสนะคะ อ่า แล้วเราก็จินตนาการก่อนนอนนะว่า step ต่อไปเราจะเป็นยังไง เราคิดอะไรมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะ มันเป็นแบบการสั่งสมองที่ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็แบบบอกไปเลยอะว่าอนาคตจะเป็นฉันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ที่เจ็ดนะคะ วางแผนการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้นี่แบบอันนี้แบบจริงๆเลยแบบถ้าสมมติว่าเราอยู่ในรถแล้วรถติดนะคะ ให้เราแบบฟังซีดีพัฒนาตัวเองหรือว่า ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองอย่างแบบพอดแคสต์ชนี้ไงอะไรแบบเนี้ยพัฒนาตัวเองนะคะเอ่อองศาที่หายไปของเราเนาะเราต้องโฆษณาใช่ไหม <laughs> เออแบบคือเราอย่าปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่านะคะอ่าแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราจะแบบ โฟกัสอยู่ใน stage ของการสร้างตัวเองแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สูงสุดเลยนะ top สามเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะเขาจะแบบวางแผนก่อนที่จะทำอะไรอ่ะเฮ้ยคือมันประหยัดเวลาได้จริงๆนะแบบเคยไหมแบบ สมมติเราไม่เคยวางแผนแบบจะไปถ่ายรูปตรงเนี้ยเออไปถึงเราอะเอ้ยฉันจะถ่ายอะไรฉันจะถ่ายมุมไหนคิดดูสิคะขนาดแค่ถ่ายรูปอะเรายังต้องวางแผนเลยใช่ไหมเราต้องวางแผนว่าเอ้ยเราต้องใส่ชุดไหนอะไรอย่างงี้จริงไหมเออมันไม่ใช่แบบไปถึงแบบแก้สถานการณ์หน้างานมันจะใช้เวลาเยอะเกินความจำเป็นมากๆเลยใช่ไหมคะอ่าแล้วเราก็แบบ ไม่ต้องแบบถ้าเราวางแผนในชีวิตเรานะเราจะปฏิเสธเป็นค่ะเราจะไม่ได้ไปวิ่งแบบตอบโจทย์ให้กับคนอื่นเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะไม่ทำเรื่องไร้สาระนะคะ ที่แปดนะคะเราจะต้องหาเวลาว่างอยู่กับตัวเองอันนี้สำคัญมากๆเลยนะหลายคนแบบไม่เคยอยู่กับตัวเองอย่างที่พูดไปตอนแรกนะว่าหลายคนอาจจะกลัวนะคะว่าการอยู่กับตัวเองมันน่ากลัวมากๆเพราะมันจะคิดอะไรก็ไม่รู้เนาะแบบเราจะต้องเปิดทีวีเปิดวิทยุหรือแบบอยู่ในอะไรที่มันแบบ เสียงดังไปหมดเลยอะทำให้จิตเรานะคะมันไม่ได้คิดอยู่กับตัวเองค่ะ เราต้องหาเวลานะคะอยู่กับตัวเองนะคะนั่งคิดทบทวนชีวิตนะคะเออว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงเราชอบอะไรตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงอยากจะแบบเป็นยังไงต่อ ที่ผ่านมาเราเคยไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยอ่าแบบเหมือนนั่ง time machine อะกลับไปสำรวจนะคะว่าที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบอะไรเงี้ยรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ มันอาจจะไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันก็ได้วันละหนึ่งชั่วโมงหรืออยากจะใช้เวลาทั้งวันก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เวลาที่สะดวกของเราเนาะ อ่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำนะ เราจะแบบค้นหาตัวเองเจอมากๆเลยนะคะแล้วแบบเฮ้ยตรงว่าชีวิตชัดเจนขึ้นเยอะมากๆลองทำดูนะคะข้อนี้แนะนำเลยค่ะข้อที่เก้านะคะอ่าเราจะต้องเลือกงานที่เราถนัดนะคะแล้วก็มีมูลค่าเยอะก่อนเนาะอ่าวันนี้นะตรงไหนเราทำได้ดีนะคะเราทำตรงนั้นก่อนเลยอะแต่ว่าเราพยายามอยากทำอะไรที่แบบมันเป็นรูทีนเนาะที่มันแบบ คือเราต้องเลือกอะไรที่มันเป็นแบบ high value activity อะค่ะคือส่งผล เนาะให้แบบ อนาคตหรือสิ่งที่แบบมันกลับมานะคะแบบอย่างเช่นเราอะเป็นคนที่แบบมีค่าตัวสูงเนาะ เราก็ต้องคิดเลยว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้เฮ้ยมันเหมาะสมกับค่าตัวเราหรือเปล่า เรากำหนดไปเลยได้เป็นแบบหลักแสนหลักล้านหรือเปล่าอะไรแบบนี้คะ เราดูเลยนะคะ คือที่เมื่อกี้บอกว่าเราจะต้อง list to do list หนึ่งถึงสิบ ในสิ่งที่เราต้องทำใช่ปะ ให้เราดูเลยว่าอันไหนส่งผลกระทบกับชีวิตเรามากที่สุด แม้มันจะยากใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่ยากๆเราก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ยังไม่ทำใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะควรจะต้องแบบทำอันนั้นก่อนเลยอ่ะ อันไหนที่เรารู้สึกไม่อยากทำนั่นแหละ ทำอันนั้นก่อนเลยนะคะ eat that frog ไปเลยนะคะ กินกบตัวนั้นซะเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็แบบ คืออันนั้นแหละเป็นงานที่มันสำคัญกับชีวิตเรานั่นแหละ แต่มันรู้สึกว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรกดดัน เราต้องออกจาก comfort zone อะไรแบบนี้ เราก็เลยไม่อยากทำใช่ไหม แต่ตรงนั้นเราทำเลยนะ อ่า ตรงไหนยากเราทำแล้วเราจะรู้สึกโล่ง เราจะรู้สึกว่ามี small win ที่ดี เราจะรู้สึกมีความสุขว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ทั้งๆที่มันอาจจะเพิ่งทำไปแค่เรื่องเดียวนะคะ ลองดูนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสิบค่ะ เราจะต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นนะ อันนี้แบบ หลายคนไม่กล้าปฏิเสธอะ เออ มันกลัวว่าแบบจะไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แต่ตูนอยากจะบอกว่าชีวิตของเรานะคะ เราเป็นผู้ที่รับผิดชอบชีวิตเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยนะ เออ มันแบบ คือตูนเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูอะ คือเราเคยอะ เราเคยผ่านตรงนี้มาแล้วนะว่าแบบ เออ เราแบบ อันนี้เราก็ทำตรงนั้นก็ทำ แต่ว่าชีวิตเราเป็นไงคะ ชีวิตเราทำอะไรให้คนเยอะแยะไปหมดเลยอะ แต่ว่ามันไม่เคยทำอะไรที่ตอบสนองชีวิตของเราเองเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราปฏิเสธให้เป็นค่ะ ตอนที่เรา list ออกมาแล้วเพื่อเรารู้เป้าหมายเราแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำต่อจากเนี้ยมันตรงกับเป้าหมายเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะคะ จัดเวลาใหม่เลย ปฏิเสธให้เป็นนะคะ แบบ เราสามารถที่ปฏิเสธได้เพราะชีวิตเป็นของเรานะคะ แล้วก็ วันนี้นะ บางคนก็จะบอกว่าฉันกลัวว่าปฏิเสธแล้วเขาจะไม่รักเรา เขาจะไม่ยอมรับเรา อยากจะบอกว่าเวลาเราทำอะไรค่ะ มันจะมีคนยอมรับและไม่ยอมรับเราเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้เราทำดีที่สุดในโลกนี้แล้วนะคะ ก็มีคนไม่ชอบเราได้จริงไหม แต่บางทีเราแบบทำอะไรเฉยๆธรรมดา ก็มีคนชอบเราใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยให้เราทำตามความฝันและเป้าหมายของเราค่ะ เนาะ อันนี้เราแบบ คิดเลยนะว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ของเราหรือเปล่า มันเป็นเป้าหมายของเราหรือเปล่า มันเป็นความฝันของเราหรือเปล่า นะ มันตอบโจทย์ชีวิตของฉันหรือเปล่าเนาะ มันแบบเน้น positioning เน้นตำแหน่งของฉันชัดเจนหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่การปฏิเสธมันไม่ใช่แบบทื่อๆแบบบัวแล้งน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ปะ เออ เราก็ต้องแบบมีวิธีที่ปฏิเสธที่บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะคะ แต่ว่า ชัดเจนนะไม่ใช่แบบเดี๋ยวลองคิดดูนะว่ามีเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมเอาชัดเจนไปเลย คนที่ฟังเขาจะได้รู้เลยว่าเออแบบ เราต้องเราจะช่วยเขาไหมหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเป็นคนชัดเจนไปเลยนะคะ เป็นไงคะกับ สิบ ข้อนะคะ กับการตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ วันนี้นะคะพัฒนานะคะ วันละหนึ่งองศาค่ะ หนึ่งวันสิบวันอาจจะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ร้อยวันล่ะพันวันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนใหม่นะคะกับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ